ดูให้จบแล้วจะรู้ว่าเวลาและอิสรภาพที่เสียไปคุณเรียกค่าเสียหายจากรัฐได้ ชีวิตพังเพราะถูกกล่าวหา ต้องติดคุกระหว่างสู้คดี สุดท้ายศาลบอกคุณคือผู้บริสุทธิ์ เราเรียกค่าเสียหายจากการถูกคุมขังฟรีได้ไหม คำตอบคือ ได้ครับ นี่คือสิทธิตามกฎหมายของคุณตามพรบค่าตอบแทน หรือกฎหมายเยียวยาแพะรับบาปครับ แต่มีเงื่อนไขสำคัญที่ต้องรู้ ไม่ใช่ทุกกรณีที่ยกฟ้องแล้วจะได้เงินนะครับ ต้องดูว่าศาลยกฟ้องเพราะอะไร กรณีที่หนึ่งได้รับเงินเยียวยา คือศาลยกฟ้องเพราะพิสูจน์ได้ว่าคุณคือผู้บริสุทธิ์ไม่ได้กระทำความผิด กรณีที่สองอาจไม่ได้รับเงิน คือศาลยกฟ้องเพราะหลักฐานของโจทก์ไม่เพียงพอ หรือแค่ยังมีข้อน่าสงสัย แบบนี้อาจจะไม่เข้าเกณฑ์ และต้องเป็นการถูกคุมขังระหว่างการดำเนินคดีเท่านั้นนะครับ การรู้สิทธิ์ของตัวเองไว้เป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าแฟร์ไหมครับ ที่การยกฟ้องเพราะหลักฐานไม่พอ อาจไม่ได้รับเงินเยียวยา ทั้งๆที่สุดท้ายก็ไม่ได้ถูกตัดสินว่าผิดอยู่ดี มีคำถามเพิ่มเติม หรือต้องการคำปรึกษาด้านกฎหมายไหมครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย